ครับ สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผม ตอนเช้านี้ก็บรรยากาศก็ถือว่าหนาวครับผม นะ เบิ่งก่อไฟครับ เบิ่งสัตว์เลี้ยงครับผม พู้นนะครับ นอนเอดเลดอาลาดอยู่พู้นครับ นะครับ นะครับ ตอนประมาณ 6 โมงเช้าครับ 6 โมงเช้านี่ผมก็มาก่อไฟตรงนี้ครับ ให้สัตว์เลี้ยงนะครับ ก็จะมีนะครับ ควายน้อยนะครับ <coughs> ควายน้อยก็หนาวเด้ครับ เห็นอีหยังมันเห่า บาดนี้ เห็นหยังจั่งเห่าเดี๋ยวนี้ เออครับ ประมาณ 16 17 องศาเลยเด้ครับ แต่ว่ามันก็หนาวไหมนะครับ ได้ก่อไฟนะฮะ บ่ว่าสิเป็นสัตว์เลี้ยง สิเป็นคนไหมครับ ก็หนาวคือกันนะฮะ เบิ่งครับ หมาก็ฮ้ายๆ ดอกครับ หมานี่ครับ หมาน้อยซุมนี้ครับ ฮ้ายคักแฮง ถือว่าเวลาเราไปท่งไปท่าพวกนี้ เรานอนหลับได้เลยครับ เอาหมาชุดนี้ไปนำนะครับ เบิ่ง โอ้ย โทษครับ ถ่ายถืกตีน เบิ่งครับ <coughs> ตอนเช้าๆ นี่เขาก็ เวลาที่ผมก่อไฟครับ เขาก็พากันมานอนอยู่นี่นะครับ เบิ่งครับ <coughs> ชุดอยู่นี่ห้าตัวครับ ชุดนี้มีหกตัวครับ หกตัว นะฮะ ก็เป็นตาเหลือโตนอยู่นี่นะครับผม บ่มีคนก่อไฟให้อิหยัง เขาก็นอนตุ้มผ้ากันนะ ผมปูผ้าไว้ เขาก็นอนตุ้มผ้านะครับ เวลาของเขานอนกัน เวลามาก่อไฟปุ๊บนี่ก็พากันมานอนเอเลดอาลาดจั่งซี้นะครับผม ก็หนาวเนาะ นะครับ แม้แต่ควายน้อยนี่ก็ยังมาผิงไฟนำครับผม นะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ ทางอุดรนะครับผม นะฮะอากาศตอน เช้าๆครับตอนนี้ก็ มีพระอาทิตย์ก็ เริ่มส่องแสงแล้วครับผม นะเริ่มส่องแสงแล้ว ครับก็ถือว่า หนาวฮะตอนนั้นลง9 องศาเลยไหมครับโอ้ ไปพากัน เส้นน้ำครับบ่ได้อาบน้ำครับเช็ดเอา นะครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตนะฮะบรรยากาศนะครับผม นะฮะตั้งนี่ให้เบิ่งครับก็ประมาณ 16-17 องศาครับผม นะฮะโอเคครับคลิปนี้ก็เอาไว้ เท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ